อือฮือสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่เกม Lesson in Loyalty อีกครั้งเช่นเคยครับ นี่จะเป็น part สุดท้ายของเกมเรื่องนี้แล้วนะฮะ ต้องรออัปเดตหน้านะ เพราะว่าตอนนี้คอนเทนต์เขาหมดแล้วนะครับ มาครับเรามาต่อจากความเดิมกันเลยดีกว่านะทุกคนนะ ก็คือตอนนี้หัวหน้าเราก็กำลังนั่งดูคลิปที่ใช้พระเอกเขาอัดนะ อย่างเมามันเลย โดยที่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเจ๊เขาเนี่ยอินอะไรขนาดนั้น ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะตัดมาตัวเอกของเราครับ ก็กำลังคิดว่าเอ้ยงานเราเนี่ยก็ยังไม่ถึงเวลาทำอะไรดีว่าไปออกกำลังกายเล่นๆดีกว่า ปรากฏว่าสักพักหนึ่งน้องลิลลี่เขาโทรมานะครับ คุณพระช่วยทุกคนดูสิโอ้แซ่บมากมหัศจรรย์เหลือเกินฮะน้องลิลลี่เนี่ยเขาก็บอกกับเราว่าฉันเนี่ยมีเพื่อนคนหนึ่งเขาสนใจในการสอนน้องนายนะ เอาเป็นว่านายก็ลองไปที่ตรงนี้ตรงนี้ดูสินะ เป็นบ้านของเพื่อนฉันเองไปสมัครนู่นนี่นั่นก็ว่านไปเผื่อจะได้ลูกศิษย์นะครับซึ่งตัวเอกก็โอ้ขอบคุณขอบใจเธอใหญ่เลยนะฮะหลังจากที่คุยกับพระเอกเสร็จนะครับผัวของน้องลิลลี่เนี่ยเขาก็กลับมาฮะตอนแรกผมก็นึกว่าผัวเขาจะเป็นแบบผู้ชายแก่ๆนะว่าเห็นพูดว่าเป็นหมอนะหมอมีอายุเยอะกว่า ปรากฏว่าก็ยังคงหล่อเหลานะฮะ ซึ่งผัวเนี่ยเขาก็เข้ามาพูดกับลิลลี่ว่า เอ้ย เดี๋ยวผมจัดให้ชุดใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอไปอาบน้ำก่อนนะ เดี๋ยวผมจัดให้ชุดใหญ่เบิ่มๆเลยนะครับ มันก็จะเป็นการปูเข้าสู่ฉากเสียวของเจลิลลี่กับผัวของน้องเขานะครับ แต่ว่าตรงนี้ครับมันจะมีตัวเลือกขึ้นมา ซึ่งข้อแรกเนี่ยจะเป็นการปิดฉากเสียวของเจ๊กับผัวเลยนะฮะ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยจะรับมือถือแล้วก็จะได้ข่าวว่าตอนนี้ที่โรงพยาบาลน่ะกำลังวุ่นวายเลย และต้องการตัวหมอมาก ทีนี้ผัวของแกเนี่ยก็จะต้องรีบไปทำงานต่อนะครับ ก็อดฉากเซ็กเสียวเลย หรือเราสามารถที่จะเลือกตอบข้อ 2 ได้ก็จะเป็นการวางสายไม่ยุ่งไม่สน แล้วเราก็จะได้เห็นฉากเสียวสุดเบิ่มของเจ๊แกกับผัวนะครับ ซึ่งมันก็จะออกไปทาง NTR หน่อยๆนะทุกคนนะ เป็นผมนะครับส่วนตัวแล้วเนี่ยผมจะเลือกข้อแรกฮะคือทำให้น้องเขาเนี่ยไม่ได้ซี่เสียวกับผัวไปเลย ช่างแม่งฉากเสียวของนางกับผัวนะเก็บไปดูฉากเสียวของเราดีกว่านะฮะพอถึงเวลาแล้วไงเจอกับเราเนี่ยนางจะได้มีอารมณ์แบบหงีละกับเราเยอะๆนะครับทุกคน นี่ไงเป็นแผนระดับ 895 ล้าน IQ นะครับทุกคน ตัดมาที่พระเอกของเรานะครับตอนนี้เขามาถึงบ้านของเพื่อนน้องลิลลี่แล้วนะครับซึ่งก็จะมี maid มาต้อนรับเราด้วยนะคือบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะไปทางรวยมากๆเลยนะครับซึ่งผมเองก็ไม่แน่ใจว่าเขาทำงานทำการอะไรนะแต่มี maid ส่วนตัวเนี่ยโคตรจะรวยด้วยนะครับเนี่ยคือน้องเมฟเนี่ยเขาเป็นเพื่อนของลิลลี่ครับดูมีอายุเหมือนกันนะแต่ยังคงสวยแซ่บใครชอบทรงเจ๊ทรงมัมนี่ต้องชอบเจ๊เมฟอย่างแน่นอนครับเจ๊เมฟเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ๊ยฉันเนี่ยอยากจะให้เธอเนี่ยมาสอนลูกฉันหน่อยพอดีว่าฉันได้ยินสมญานามของเธอมาว่าโอ้ยเป็นครูที่ดี ซึ่งตัวเอกของเราเนี่ยก็ทำการโชว์เกรดฮะเหมือนเดิมครับทำการขายว่าเออเนี่ยลูกศิษย์ของผมนะแต่ก็เรียนกับผมเนี่ยจาก F เป็น A เลยนะครับพระเจ้านะพูดประมาณนี้ ซึ่งเจ๊เขาก็บอกว่าโอ้ยไม่มีปัญหานะฉันจ่ายไหวอยู่แล้ว แต่ว่าลูกของฉันเนี่ยค่อนข้างที่จะแสบสันเอาเรื่องนะ ตัวเอกของเรานี่ก็โม้ใหญ่เลยว่าโอ้ยเป็นธรรมดาของเด็กวัยนี้ครับผมเนี่ยเจอมาเยอะแล้วคนแสบสันเนี่ยเดี๋ยวผมแสบในให้เลย ไม่ <laughs> ใช่นะปรากฏว่าพระเอกของเราเนี่ยก็บอกชิลเดี๋ยวดูแลเองนะไม่ต้องกลัวสักพักลูกของเจ๊นะครับลูกของเจ๊บักชาลีเนี่ยเขาก็เข้ามาบอกแม่หนูไม่อยากที่จะเรียนอ่ะเข้าใจไหมหนูเรียนจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยหนูต้องมาเรียนที่บ้านอีกเหรอไม่ชอบ ซึ่งแน่นอนนะว่า แม่ก็ตามใจครับตามสไตล์แบบลูกคนรวยครับแบบเลี้ยงลูกแบบตามใจก็ไม่ได้พูดไม่ได้ว่าปรามอะไรนะครับพูดทำนองว่ามันเพื่อตัวหนูนะชาลีก็ขึ้นเสียงใส่เลยทีนี้ก็หนูบอกหนูไม่เอาดิก็ต่อยแม่งเลยนี่แล้วเดินหนีเลยนะถ้าเป็นบ้านผมก็คงจะโดนรองเท้าครับแบบนี้นะเมฟก็บอกเห็นไหมลูกฉันน่ะก็ประมาณนี้แหละคือดื้อด้านนะพระเอกของเราบอกว่าสบายมากครับเดี๋ยวผมจัดการให้เลยก็เป็นอันได้งานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากเลิกจากตรงนู้นนะครับตัวเอกของเราก็เดินตรงหน้าไปที่ยิมนะครับเพื่อที่จะไปออกกำลังกายแบบไปเตรียมตัวเพื่อจะสอนน้องเจนนะครับผมซึ่งจังหวะที่พระเอกของเราเนี่ยกำลังออกกำลังกายฆ่าเวลาเล่นๆนะครับหัวหน้าเราเนี่ยก็เข้ามาคุยกับเรานะมาพูดทำนองว่าเอ้ยมึงนี่ก็ขยันดีมากเลยนะชอบมากเลยแต่กูสอนมึงอย่างหนึ่งเลยนะในสายงานเนี่ยการเป็นคนดีเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนน่ะมันไม่ได้ประโยชน์นะคนที่จะได้ประโยชน์เนี่ยคือคนที่มีอีโก้เป็นของตัวเองนิดๆให้ดูแบบไอเจเป็นตัวอย่างต้องขายความเป็นอีโก้ขายความหลงตัวเองพอแบบเรามีความมั่นใจเยอะๆอย่างเงี้ยลูกค้าก็จะเข้ามาหาเรานะเจเขาก็สอนเราประมาณนี้นะครับซึ่งสักพักเนี่ยน้องเจนเขาก็มาถึงครับเราเนี่ยก็ทำการมาสอนน้องเจนออกกำลังกายตามปกติครับซึ่งก็แน่นอนว่ามันก็เป็นท่าที่จะ basic เหมือนเดิมอีกแล้วครับส่วนใหญ่จะหนักไปทางที่ยืดเส้นครับและพอถึงเวลาออกกำลังกายจริงๆก็เป็นท่า plank พระเจ้าตัดมาตรงนี้ครับผมบอกเลยว่าผมเลือกข้อ2เลยเพราะผมอยากจะแนมหน้าไม่ใช่ซึ่งตรงนี้ครับระหว่างที่พระเอกของเราสอนน้อง plank นะครับโอ้โหก็ให้เลือกข้อแรกอีกครั้งเช่นเคยครับเลือกไปเลยทำการสัมผัสไปที่อาจุโมะของเธอนะครับแหมสุดยอดเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าน้องก็ไม่ค่อยชอบครับแต่ว่าน้องยิ้มได้ถือว่าผ่านครับหลังจาก
Yeah, boy.
plank กันเสร็จสรรพก็จบแล้วฮะคือยืดเส้นประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็ plank อีกสัก15นาทีกลับบ้านเลยนะครับ <laughs> คนตีที่ว่า หลังจากนั้นตัวเอกของเราเนี่ยก็จะไปอาบน้ำตามปกติครับแต่ปรากฏว่าได้ยินเสียงแปลกๆครับเป็นเสียงแบบจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บมาจากในห้องน้ำฮะแล้วไม่ได้ยินเสียงผู้หญิงเขาคุยกันว่าเฮ้ยอย่าไปเฮ้ยอย่าทำอย่างนี้สิมันเสียวอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งให้เราเลือกข้อ2นะครับเราเนี่ยก็จะเข้าไปแอบดูนะฮะปรากฏว่าโอ้ยเจอความเบิ้มครับคือสองสาวเขากำลังเล่นเบิ้มกันอยู่นะซึ่งเราเนี่ยก็แอบมองได้สักพักแล้วก็โดนจับได้ครับจำคำสอนของหัวหน้าได้ไหมหัวหน้าบอกว่าไงมีความมั่นใจในตัวเองหน่อยอีโก้หน่อยเลือกข้อ2ครับคือแบบว่ามั่นใจฮะตอบแบบมั่นใจเลยข้อแรกนี่ขอโทษเขาไม่เหมาะครับพูดไปเลยครับว่าโอ้ยฉันไม่เข้าใจอ่ะพวกเธอเป็นคนที่มีเซ็กส์กันในที่พื้นที่สาธารณะต่างหากทำไมฉันถึงได้กลายเป็นคนที่โรคจิตแทนล่ะสาวๆได้ยินอย่างนี้ก็แบบไม่พอใจนะฮะตัวเองของเราก็เลยพูดทำนองว่าเดี๋ยวกูเนี่ยจะ report พวกมึง2ตัวเลยแล้วมาดูกันว่าสาธารณชนเนี่ยเขาจะตัดสินเรื่องราวเหล่านี้ยังไงนะครับพอได้ยินอย่างนี้สาวๆเขาก็หนาวขี้นะครับก็กลัวที่จะม่องเจ้งนะฮะก็เลยทำการแบบเฮ้ยจะขอโทษละกันเอาอย่างนี้มาเล่นเสี่ยวด้วยกันสิจ๊ะน่ เข้าตามบทเลยนะครับแต่มันก็จะเป็นฉากเสียวที่แบบว่ามันไม่มีอะไรอ่ะทุกคนนะยังไม่ถึงขั้นได้ลงมือทำนะครับหลังจากที่อาบน้ำเสร็จสับเล่นเสียวเสร็จสับเนี่ยตัวเอกก็เดินตรงกลับบ้านนะครับแล้วก็มาเจอกับ2แม่ลูกคนนี้อีกครั้งเช่นเคยครับเควินก็ยังคงน่ารักเหมือนเดิมครับเควินก็วิ่งมาหาเราเลยนะมาชวนให้เราเนี่ยเข้าไปกินข้าวกับเขาในบ้านของเขานะครับเราเองเนี่ยก็ตอบตกลงไปเลยนะครับพอเราเข้ามาข้างในบ้านของเจ๊หงฟูนะครับเจ๊หงฟูเขาก็ทำการเตรียมอาหารให้เรากินเราก็ได้มีโอกาสใช้เวลากับน้องเคลวินและก็เจ๊เคลลี่แบบครอบครัวนะพระเจ้าช่วยหลังจากที่ทานอาหารกันเสร็จสับนะครับตัวเอกของเราเนี่ยก็พาเคลวินเข้าไปนอนในห้องนอนของเขาหลังจากนั้นก็จะออกมาคุยกับเจ๊เคลลี่2ต่อ2นะครับและเราเนี่ยก็ได้มีโอกาสพูดคุยถึงงานอดิเรกของเจ๊เคลลี่นะครับเจ๊เคลลี่เนี่ยเขาชอบดื่มไวน์นะครับเจ๊เขาก็เลยชวนเรานะครับว่าเอ้ยมาดื่มด้วยกันสินะตรงนี้ให้เลือกข้อ2ครับตอบรับไปเลยทั้งคู่ก็ทำการดื่มไวน์ด้วยกันนะครับก็มีโอกาสได้พูดคุยกันเจ๊เคลลี่เนี่ยเขาก็ทักถึงหุ่นของเรานะครับว่าหุ่นเราเนี่ยแซบเนาะออกกำลังกายเหรอจ้าอย่างเงี้ยเนาะซึ่งตัวเอกของเราเนี่ยก็บอกว่าใช่ครับน้องเคลลี่เนี่ยเขาก็พูดทำนองว่าหุ่นแบบนี้สาวน้อยจะต้องหลงรักแน่นอนเลยนะสาวน้อยคือแบบพวกสาววัยรุ่นเนี่ยต้องชอบแน่นอนเลยนะซึ่งตรงนี้ให้เราเลือกข้อ2ครับนะตอบข้อ2เลยเชื่อผมตัวเองของเราเนี่ยก็จะบอกว่าผมไม่ได้สนใจสาวน้อยหรือสาววัยรุ่นหรอกนะครับเพราะว่าผมชอบผู้หญิงที่โตแล้วมากกว่านะครับคือผมจะบอกงี้นะครับว่าผมน่ะชอบความเบิ่มไม่ใช่สาวมหาลัยเนี่ยพวกเขาไม่ค่อยที่จะรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรเสียเวลาเปล่าๆยังไม่โตพอนะผมชอบสาวที่โตพอแล้วครับเธอรู้ว่าเธอต้องการอะไรนะครับพระเอกก็พูดประมาณนี้นะครับเจคลลี่ได้ยินอย่างนี้ก็แบบอ้ำงึ้งครับแบบแต่ว่าแค่แป๊บเดียวหลังจากนั้นใส่กันครับแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นอยู่ดีฮะในจังหวะที่ทั้งคู่กำลังจะใส่เบิ้มกันนะครับจู่ๆนะฮะก็มีทหารปริศนามายืนอยู่หน้าห้องแล้วก็พูดกับเราว่า you อาจจะเป็นเพลง Magnetic ของ ILLIT ก็ได้ครับ you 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 ไม่ใช่แต่เอาเป็นว่าก็ไม่ได้ตอกอีกแล้วเป็นเกมที่แม่งยั่วเราเหลือเกินแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ตกเห็นคนอื่นตกอย่างเดียวนะฮะเกมนี้บ้าบอจริงๆเลยเอาละครับสำหรับซีรีส์ Lesson in Loyalty เนี่ยก็เป็นอันจบเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะครับผมจะได้มีกำลังใจด้วยนะทุกคนนะเอาล่ะไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ